มาต่อกันที่ละครสุดฮาอย่างสะใภ้เจ้าสัว ที่เพิ่งจะถ่ายคิวสุดท้ายกันไป
พร้อมกับการอวยพรวันเกิดให้กับพระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลกันแบบ ลืมไม่ลงเลยทีเดียวค่ะ
ต้องให้เครดิตทีมนักแสดงว่าฮามืออาชีพกันจริง ๆ เลยค่ะ เพราะทำให้การทำงานละคร comedy สะใภ้เจ้าสัวคล่องปรื๋อ เปิดไวปิดกล้องไวและเตรียมส่งมาให้ฮากันไวไวทางหน้าจอช่อง 3 เร็วๆนี้ค่ะ และทั้งหมดก็ขอทิ้งทวนปิดกล้องกันด้วยฉากปรองดองกันสักที ระหว่างมวยคู่เอกเจ้าสัวต้อยกับสะใภ้อีสานบ้านนาเบนซ์พรชิตา ที่บรรยากาศก็ยังฮากันจนซีนสุดท้าย เมื่อทุกคนพร้อมใจกันขายมุกผู้กำกับ ขอว่าวอีสานตามสะใภ้เบนซ์กันซัดแซบอีหลีไปเลยเด้อ
ลินสิขอโทษหลายที่มาคิดไล่
พอแล้วลิน พูดธรรมดาก็ได้
ป๋าบถือโทษกดปลาดอกแน่ อะไรเงี้ย
ภาษาอะไรนะคะเมื่อกี้
ภาษาใต้
อีสานครับ
แต่มันไม่ใช่
ยากนะยาก
ก็ลองคิดดูแล้วกันนะคะ แค่เราเล่นกันเองฉากไม่ได้ตลกก็ขำกันเกือบตายอยู่แล้วตอน
มีการเบียดกระแทกกันระหว่าง บอลโลก
ถูกต้อง
กับสะใภ้เจ้าสัวนี่
ดูเราเถอะค่ะ
เอาดูได้ดูสะใภ้เจ้าสัวก่อนโอ้โหสนุกสนานเต็มที่แล้วไปลุ้นกับฟุตบอลโลกนี่
เป็นละครฮาน้ำตาเล็ดจริง ๆ ค่ะ ที่มีมุกแกล้งกันตลอด ไม่เว้นแม้แต่การทำเซอร์ไพรส์ birthday ให้กับพระเอกตุ้ย ผู้จัดป๋าปิ่นณัฐนันท์และทีมงาน ยังขอมอบเค้กสุดประทับใจให้ซะเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ
ตอนแรกจะเอาของจริง